ด่วนครับตอนนี้ไอ้เหม็นมันยึดผาอินทรีไว้ได้อีกที่หนึ่งแล้วนะครับส่วนผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็เหมือนเดิมครับ เร่งเจรจา ให้มันคืนแล้วก็สั่งห้ามชาวบ้านไม่ให้เข้าพื้นที่ ปวดหัวเลย แล้วเมื่อเร็วๆมานี้เมื่อวานนี้ไอ้เหม็นมันบุกเข้ามาตัดไม้ของเราส่วนทหารของเราได้แต่ตะโกนบอกมันว่าเอ้ยอย่าตัดนะ แล้วก็ยืนดูมันตัดต่อเพราะอะไรเพราะไม่มีคำสั่งลงมาแม่งเจ็บใจชิบหายถ้าผมเป็นทหารแนวหน้านะผมกลับบ้านแล้วผมไม่อยู่หรอก
เรื่องของมึงนี่
ผมขอถามถึงไอ้พวกระดับสั่งการหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกทหารหรือไอ้พวกนักการเมืองก็แล้วแต่
ว่า
มึงจะให้แนวหน้าถือปืนไปทำเหี้ยอะไรวะถือไปแล้วมึงก็ไม่ให้ยิงถือไปให้มันหนักเปล่าๆถือไปแล้วมึงก็จะให้แนวหน้าไปตะโกนด่ามันอยู่ได้มึงบ้าเปล่าวะ
ไม่บ้า
มึงชอบใช้ปากใช่ไหมมึงชอบใช้ปากอ้ออย่างนี้ใช่ไหมมึงก็เลยอยากจะให้ลูกน้องมึงเนี่ยใช้ปากเหมือนมึงใช่ไหมประสาทไอ้เหม็นเนี่ยมันบุกเข้ามายึดพื้นที่ของเราไปเนี่ยโดยที่ไม่ได้ใช้กำลังเลยสักนิดนึงอ่ะมึงมัวแต่ใช้ฐานแนวหน้ายืนด่ามันอยู่ได้มึงบ้าเหรอวะมึงให้พวกไอ้เหม็นตัดไม้มาขายให้มึงใช่ไหมมึงถึงไม่จับมันอ่ะ
เอาอีกแล้ว งานใหญ่
กูอยากจะรู้นะถ้ากูไปตัดไม้แล้วมึงจะจับกูไหมแล้ววิ่งเต้นกันจังเลยนะไอ้ตำแหน่งใหญ่ๆโตๆเนี่ยพอใหญ่ไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้พวกมึงอยากจะใหญ่อยากจะโตกันไปทำอะไรวะใหญ่โตกันไปแล้วเนี่ยความรักชาติความหวงแหนแผ่นดินลดน้อยลงเนี่ยมึงจะใหญ่โตกันไปทำอะไรเหมือนมึงไปฉีดมาซะใหญ่แต่มึงเช็ดหีไม่เป็นเนี่ยยังไงมึงก็ไม่ได้เช็ดหีอ่ะมึงจะไปฉีดมาทำอะไรกูถาม
จับดิเอาไว้ไหมอ่ะ เรื่องของกู